ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเช้าวันพฤหัสที่9ธันวาคม2564ก็สำหรับคืนนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับก็มาอัปเดตผลประกอบการของนาอินทรีย์ของเราในปีนี้ ว่าเป็นยังไงสำหรับพื้นที่ที่แบบทำโคตรยากเลย คือดินมันไม่เก็บน้ำมันไม่รับน้ำ ทำนา5ไร่ได้ข้าว3กระสอบแบบเนี้ย <laughs> มีปีแรกที่ทำมารู้สึกว่าจะได้2กระสอบหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ปีแรกที่ผมมาทำเนี่ยผมก็ทำคลิป คือใช้เป็นเคมีใช้เป็นเคมีแล้วก็อินทรีย์นิดๆหน่อยๆเพราะว่างบยังน้อยเนาะ ก็มาอัปเดตผลประกอบการปีนี้ปีนี้ก็ตามที่คาดครับไม่มีปุ๋ยเคมีเข้ามาเกี่ยว ก็ได้อยู่ที่1ตันตามที่คาด น่าจะใช่นะครับคือผมใส่กระสอบข้าวเป็นกระสอบใหญ่เนาะได้อยู่ที่11กระสอบ ก็ เป็นการเก็บเกี่ยวด้วยมือ นี่คือฟาง น่าจะถึงเนาะ ถ้าดูจากปริมาณฟาง ลองดูฟาง ก็มัน11กระสอบกับอีก ประมาณ2ถุงปุ๋ย น่าจะใช่เกือบ2ถุงปุ๋ย ก็ฟางประมาณนี้ นา2ไร่ ผมก็คาดว่าน่าจะได้1ตันนะ น่าจะใช่1ตันถ้าไม่ถึงก็น่าจะใกล้เคียงถ้าไม่ถึงปีหน้าเอาใหม่ <laughs> ก็สำหรับการทำของผมนะผมก็เคยแชร์ไปก่อนหน้านี้แล้ว นาอินทรีย์สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับ น้ำขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีน้ำเหมือนปุ๋ยมันไม่ค่อยมีปฏิกิริยาอะไรนะเพราะว่าจะมีแปลงสุดท้ายของผมที่อยู่ทางโน้นเลย น้ำไปไม่ถึงครับ ตอนแรกน้ำไปไม่ถึง มันแทบจะไม่เกิดเลย มันประมาณว่าเกิดมาแล้วก็ตาย คือเหมือนเขาแล้งเขาแล้งเขาไม่มีน้ำ ถ้ามีน้ำก็มาได้หมดแหละ ถ้ามีน้ำ ก็พื้นที่เนี้ยมันยากในเรื่องของน้ำ เหมือนที่เคยบอก น้ำมายังไงมันก็ละลายหายไปแบบโคตรไวเลย คือมันเป็นน่าจะเป็นตาน้ำข้างล่างเพราะว่าขุดโบนเนี่ย ประมาณ3เมตรกว่า4เมตร ประมาณ3เมตรกว่าๆนี่แหละที่ผมขุด แล้วมันก็กลบไปก็เหลือประมาณ2เมตรกว่าก็2นิ้ว ปั๊มเบนซินนะ2นิ้วดูดตอนขุดใหม่ๆ คือไม่แห้งคือมันสู้ได้น้ำไหลมาอย่างกระก๊อกเลยอย่างกับประปาแตกอะไรประมาณนั้น แล้วมันทำให้แบบดินข้างบนมัน ไม่มีน้ำคือมัน ยังไงเดียมันเป็นโพรงมันเป็นโพรงในส่วนของตรงนี้ ผมก็แก้ไขด้วยการ เอาขี้วัวขี้ควายนั่นแหละตามที่คนเฒ่าคนแก่บอก บ่อไม่เก็บน้ำคลองไม่เก็บน้ำให้เอามาเทใส่เดี๋ยวมันก็เก็บ ผมก็แรกๆคือไปซื้อมาไปขอเขามาจ้างเขาขุดอะไรขุด ด้วยแหละนะก็เอามาใส่ในช่วงแรกมาปีที่แล้วผมก็ คิดมุกใหม่ออกมาวัวมาปล่อยเลย <laughs> ง่ายดี คือจะเอาขนาดไหนล่ะขี้วัวขี้ควายเนี่ย พอทำแบบ ยังไงคือเทลงไปแล้วก็เอาวัวปล่อยด้วยเนี่ย ทำเยอะๆเข้าไปน้ำมันก็เก็บอยู่จริงๆนะจากพื้นที่ที่มันไม่เก็บน้ำ แล้วข้าวจากทำนาปีละประมาณ2กระสอบ3กระสอบเนี่ย ก็มาเป็น1ตัน มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะมัน work มาก <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการมาอัปเดตผลประกอบการ ของการทำนาอินทรีย์ ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะก็ล้อมรั้วไฟฟ้าแบบนี้เลยเห็นไหมผมกำลังล้อมอยู่นะล้อมทั้งหมดเลยพื้นที่ของท่านแล้วก็ปล่อยวัวให้มันนอนอยู่ในนี้ให้วัวนอนอยู่ในนี้ให้อาหารมันอยู่ในนี้แหละไม่ต้องเอาเข้าคอกนะ ขี้เกียจขนมา <laughs> คือคอกผมก็ไม่ได้ไกลนะคอกอยู่ตรงนี้แต่ผมขี้เกียจขุดมาไงคือให้มันอยู่ในนี้ไปเลยให้มันอยู่ในนี้ไปเลย มันจะได้แบบไม่ต้องลำบากเราเนาะบางทีขุดคนเดียวก็เหนื่อยต้องไปจ้างคนเนี่ยมันก็เสียเงินเสียทอง เรายอมเหนื่อยตอนขุดล้อมรั้วไฟฟ้านี้ดีกว่า มันก็ไม่เหนื่อยนะ ขุดช่วงนี้ดินมันค่อนข้างขุดง่าย ขุดล้อมเสร็จก็ ปล่อยมันไว้ในนี้เลยให้หญ้าให้น้ำอยู่ในนี้เลย มันจะได้ง่ายเราไม่ต้องไปขุด ไม่ต้องเหนื่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้